มาพี่น้องมา อิ่มแล้วบ่ลูก
กินส้ม
ฮะอิ่มแล้ว ไปกินกับแม่เจียวสองคน
เออนัดมาตอนแรงบ่เออนัดนะนางลุง
เราไปอยู่เพื่อน
อ้าวคือว่าไปอันนั้น
ไปใช้เรามาแต่มือวานนี่ผมลงหลัง
อ้าวติ
อืม
เพิ่นคือว่าเป็นไปวันอาทิตย์เพิ่นเว้า
อืม
เราบอกว่าเราไปเล่นมา หากกลับมา
มาแล้ว
อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อกินส้มเด้อส้มหมาก
ไปเล่นยามฝน
หลายหมาก
มันไปเล่น
ขี้ต้มเด้ปลาเลดเป็ดแปด
เออ
ไปเห็ดเพียงยามผลวันนี้ ยามท่องเที่ยวเนาะ
น้ำก็หลายอันตรายอีก ก็เล่นน้ำไปเลย
หอมมาเลย นางอ้นจีจีบ่เนี่ย
ขูกเป็นนัวใช่ปะนัวเลยได้เนาะ
นัวเลยนะ นัวแซ่บเลย ไปเอามีดก่อนนะ หวานฉ่ำอยู่เลยเนาะอ้นเนาะ นี่นะ
นี่เอียงนี่ดิ
อืม
ได้แล้วนี่
อืม
จานมาอีกสิ กินบ่แม่ บ่มีนอนนะหมอนี่ เออ เอาก็นอนยามมื้อแลงมันนอนดึกบาดนี่
เดี๋ยวเข้าให้เรานอนยามมื้อแลงน่ะเอ้า ป้าตุ๊ ในมัน
อืมท้องขอบคออ่ะ
เออ อืม เป็นกินสุ่มเลยก็นั่นนั่นเลยละ
คอห้อง ป้าขันแม่นดำหน้าเนี่ยเดี๋ยวสีคำแล้วเดี๋ยวนี้แป๊บเดียว
เนาะ ทั้งวันแล้วก็ชวนเขาอยู่ หากบ่เคยไปหาจ้างให้คนไง หวานจะจ่อยอืม
เกี่ยวเข่าใครกลัวเด้อ
บ่ ดำนาหนูอยากไว้มันบ่
เจ็บเอวเรียรอเจ็บแท้เจ็บว่าได้
บ่ บ่ ก็จะบ่ไปเนาะ ยาจ้ะ
มันก้มดิสะก้มหมดมือหลายชั่วโมงเติบได้
แม่นแหละ มัดมือเนาะ ผมก็มัดมือสี่โมง
อืม ตื่นมาเช้ามาจนย่างบ่อยากเป็น
เอาผ้าเลย นี่เราจะเคยบ่ไปนะ ลมหายหามึงย่านยังกันดำนาซื้อบริย่านมันก็บ่เคยดำนา เขาก็บ่เคยเลยได้
ข่อยน่ะเคยแต่บ่เคยดำรับจ้าง อืม เกี่ยวข้าวรับจ้างก็ข่อยไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอัน บ้านนางน้อมมาแหละ ครั้งแรกในชีวิตข่อยนั่นแหละ แต่ข่อยก็เกี่ยวซ้ำหมู่อยู่ข่อยก็ดี หมู่ไปหน้าได้เขาก็ไปอยู่
เกี่ยวเข่านะใครอยู่ ไว้อยู่เกี่ยวเข่านะคันดำนาเนี่ยโอ้ยบ่อยากเว้าเด้อ แม่นคนจะงบเงยงบเงยงบเงย
อ้าว ดำนากับโลกาเนี่ยขนาดเลยได้
เมื่อยสุดๆมันบอก
อืม
คอยว่าบ่ไหวดอก เขาเลยบ่ไปเขาเลยตัดสินใจอยากจะท้อง
เขาให้ได้ผู้เฮาดำซ่านั่นเนี่ยเขาไปผู้หนาผู้ฮอดผู้ละโตยังอยู่แต่เทิงเพิ่น
เขาให้ขนาดเลย
อืมกินกินแห้งเขา
เออแม่น นั่น
อืม
นั่นแหละมันมันแบบมึงดำไว้บอก มึงกูอยู่ว่ากูบ่เคยไปหับจ้างดำน้ำมึงอย่าส่วนกูอะ เดือน หมื่นสองแสน
เขาให้ได้
เขาด่ามึงเนี่ยมันมา ด่าระยะกูก็บ่ไป
เรื่องด่าเขาบ่เว้าเว้าบ่ด่าดอก
เว้าแล้วได้พวกนี้เขาเว้าได้
เขาก็เว้าทางสายตาบางคนก็
อืมเขาเว้าแดกได้อ้นเลย
อืม ดำสำนี่ที่มาหับจ้างเห็นยังวะ
เออกันอะไรเขาเว้าแดกแล้ว เจ็บเนาะ มันเป็นเรื่อง เอาที่เล่นเขากันหน่อยได้ แม่นบอก
หมูไปให้อื่นโต้มยังงอมงอมเครื่องกิน
เออเฮ็ดก็คือเฮ็ดไปด้วย
ดำพอแต่อันเบิดเวลาซื่อๆนะ ผู้เขาจ่ายเงินผู้แหละ
แล้ว นี่มึงหวานหวาน
หมอนหวาน
หวาน มึงลองบ่เสือ เฮ้ย น่ะ หวานแล้วป่ะ
มัน
หวานมันสิกินสมได้พวก
อืม เบิ่งหมกหมามันเป็นตาหารสม
สมเนาะ แต่มันบ่สม มันหวานมัน มันสมบ่ได้หมากนี่ มันเป็นประเด็น มันเลยว่า มึงอย่าซะละว่ะ มึงอย่ามาซะว่ะ เออกูก็บ่ไปอยู่แล้วกูตั้งใจบ่ไปอยู่แล้ว
อีทองจะเป็นบ่
เป็นกระซ่าคือกันนี่ท้องกัน
มันก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ
มันก็บ่ได้เฮ็ดเห็นนะ
อืม มันก็บ่เฮ็ดนาคือกัน ใหญ่น้ำเจ้านี่
เพื่อนเขาเขาเนี่ยเพื่อนเขาเขาให้ดำนาเลย
อืม
เพื่อนใหม่นาง ดำมือละให้
อืม อีทองก็ไปบ่
ไปเฮ็ด เฮ็ดอยู่หลังบ้านเราเนี่ย
อืม
ซอยคุมื้อ เพื่อนนี่ทองมันดำไปเลยอ่ะ มันดำหน้าซอยไหนเราอ่ะ
ไป กันไปไปทดสอบอันหน้าเจ้านางนี่บ่ต้องจ้างบ่ต้องเจิงอิหยัง
ดูได้ไปทดสอบไปเนี่ยเมื่ออยู่แล้ว ดำนาทดสอบก็ได้ เนาะ เฮ็ดเบื้องบ้านดีกว่า ดีกว่านั่นแหละ
เอาแนวมันจะ
ล้างถ้วยนึ่งข้าวดีกว่าเนาะถูเฮือนถูซานได้อยู่ บ่เหลือนะ ต้นมันแซ่บคนเลย นี่นะ หมักม่วงหมักต้องหมักหนับพี่น้อง มีแต่ผลไม้เลย
ตำสด
อืมเอาไว้จำเลยนะ มันหนาจำ มันบ่ได้บูดบ่ได้เน่าเลยเนาะ มีผักขะแยงนะมันจังแซ่บเด้อตำตอน น้ำตาลลงแล้ว ผักหมักมันก็หมัก อืม
ที่มันกินน้ำนัวซื่อๆประเดะก็ได้
เออ ตำนัวแซ่บ
วันอาทิตย์เดมันนี้แม่คือบ่มา อีมิ่นก็คือบ่มาวะ
อืม
ซามันอยู่นี่มันบ่มาเอา
อืมมันยังบ่มาหรอก นอน
วันหยุดมันได้วันอาทิตย์
อืม
มันง่ายดอกมัน มันเรียนจบมันไปอยู่ห้องคอมโถ
เนาะ
นั่งในตังสึ
เออมันง่ายหรอกมันมีวิชาจริง
อืมพิมพ์ตอกแตกตอกแตกอยู่
นะเหรอ เออ
เดี๋ยวมึงไงตายเพียง
แม่นแหละ
อยู่ในห้องแอร์
เนาะเว้ย
อืม
เฮาที่คะแนนเฮ็ดกับเขา
อืม
มันไป
เขาครัวเขาปะ
เขาคั่วไปกรรมกรนะ
อืมไปเป็นอัน แม่ครัวให้เขากิน
ให้จะได้บ่มีความรู้
ดังไฟควันกุ้ม
เรียนบ่จบคือเขา
กุ้มและ
อืม ไม่ได้เรียนบ่จบ
ลืมถามมันเนาะ ลูกทำนี่แหละ
ภูมิใจนำลูกมา ไปโรงเรียน จะตัวอะไร
บักน้ำที่ส่งซอยเฮาอยู่บ่
อืม บ่จักแล้วคน
ก็ยันบ่ไหวค่าใช้จ่ายของมันหลายคนลูกอยากเอาไปนี่จะฮู้จักบ่
เดือน
มันวิทย์ซะก่อน
อืม
ปีหน้าก่อน
วิทย์นี่ก่อนเนาะ มากันหาเฮ็ดเวียก
อืม เอ้ามันบ่ได้เฉพาะข้าวเฮียนนะค่ะขนมขนมอีกนมนี่อีกนั่น
นมมันนี่เด้ นมแพมเพิร์สแพมเพชรมันนี่เด้ ได้เลยแหละ
อืม
มาบวกเพิ่มอีกเจ้ากัน
เฮาเบิ่งเองว่าเบิ่งเขาคุมให้เขาก็ บ่ได้มานั่งป้อนคือเฮาไป
อ่ะ
แม่นล่ะ
แม่นแหละ
เขากินเอง เขาก็มีสิจะเอานมมาให้กินนะว่า
อืม เอา มันความสดชื่นเนาะ
พี่นาคน ตอนนี้มันก็เริ่มเว้าแต่ละคำสองคำ
มันเบาในด้วยนะ มามี่เห็นบอก
ถ้ามันเว้าแล้วมันก็หูเรื่องเล็กน้อย
อืม
มันบ่ฮู้เรื่องก็ตรงมันบ่เว้าฮะ
อืม
มันบ่ฮู้แนวบอกเนาะ
อืมแม่
เพื่อแม่เว้าหยุด
มามี่มามี่มามี่เอ้ย
หยุดมันก็ยังเว้าตาม หยุดมันว่า
อืม
อย่ามาเว้าตามข่อยหยุดได้ว่ะ เขาบอกให้เจ้าให้หยุด
ชมชม
จบ
อืม
ที่จำจำ จำจำ จำ
หมักได้ จำเจ้หมักได้คน
เอาจำ มาเอียบคน
มาอีกแล้วฝนเนี่ยก็โอ้ยเนาะ
ดำหน้าก็หนาวฉันดิกๆเลย
อืม ผมก็เปียกเนาะ
อืม
เครื่องก็เปียก
เสร็จปุ๊บ อ่ะเปียกแท้ บ่ให้เปียกกับเว้นเพราะโฆษณานะ
อืม คันนั่นคันนี่เออสุด ก็บ่คุ้มดอกเมื่อย
เมื่อหน้า มีขี้เกลือนหลายๆเนาะ
อืมโอ้ยขออันยังได้
ตอนนั้นจะไปดำนา
อืมคนยังคนอันยังเป็นคอยก็ยังใส่
บางนาแห้งเต็กมีหัวปิง
เออมาเป็นปีโอ้เศร้าเศร้า เลิกคิดเลยพี่น้องเลย
อืม
ว่าแล้ว ย่านอีปีเลย
โอ้ยคันอีก
มือเลยก่อย
ขึ้นมาดำนาคันไปเบิดบัดนี้
อืมมือกะเลยไปปี้กันเลยเนาะ โอ้ยไปเช้าหน้าบ่ได้ดอก
หาเงินง่ายกว่า
เออ
ซื้อข้าวกิน
เนาะ ฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย
เรียนบอกเขาใส่รถ และเดียวนี่ บัดนี้ปิงนะปิงจับอีกไอ้กุ้ง ห้องเลิกเพ้อเจ้อกลางขับกลางไถนาบ่ได้ดำนาคนนี้แบบ
ยากเนาะ อืมฝนมาแล้ว
อืม โอ้ย
แย่ไม่แย่มืออยู่พี่น้องเอ้ย กินส้มกันมา เอา ลาเลยเด้อคลิปเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปใหม่จ้า
จ้า